นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะอ่ะพี่
เมืองสันดานรวมเบิกบานดวงใจ
ไปไล่รีวิวบ้านดัมมี่อ่ะพูดไปด้วยนะคะคุณพี่
จ้าวันนี้คุณยายจำลองมาเที่ยวบ้านคุณดัมมี่นะคะ
รีวิวอะไรห้องอะไรที่อยู่ของเขานี่ตรงเนี้ย
รีวิวอะไร
อันนี้บ้านนะคะบ้าน อันนี้เป็นบ้านคุณดัมมี่ออนทัวร์นะคะ เขาวงค่ะเขาวง อันนี้ก็รอบๆบ้าน เปลี่ยนสถานที่นะคะเปลี่ยนสถานที่เที่ยว <laughs> เมื่อก่อนนี้ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะเนี่ยตอนนี้เลิกแล้ว แล้วพี่แดง พี่แดง ตรงนี้เคยเป็นร้านอาหารค่ะเลิกซะแล้ว รวมถึงฝั่งนู้นด้วยนะคะนั่นที่เห็นนู่นอันนั้นเข้าไปในสวน ร้านอาหารก็ปิด ปกติเขาจะขายข้าวไงพี่แดง
แวะถามข้าว เราจะไปถามที่ไหน
ฮะ
เมื่อร้านอาหารเขาปิด นี่ในครัวเขาไง
ใช่ค่ะ
เวลาสั่งอาหารก็เข้าไปที่นี่นี้
วันนี้เขาปิด
อ๋อวันนี้วันอาทิตย์เนาะ
หรือว่าร้านเขา
วันอาทิตย์
ไม่ร้านเดียวกับร้านนี้หรือเปล่าคะ
สวน ริมทาน
ร้านเดียวกับริมทานนี้ป่ะ
สวนอาหารริมทาน ก็ริมทาน
เดี๋ยว
ครับ
มาถ่ายตรงนี้หน่อยให้เขาดู
เนี่ย
เพื่อคนไปคนมาจะได้มาอุดหนุนคุณดัมมี่ไง
โอเค อันนี้เป็นร้าน คาราโอเกะนะคะ
ก็หลังก็ที่ผมนั่นแหละ
ติดกับบ้านคุณดัมมี่ค่ะ
ทำตรงนี้อ่ะที่บ้าน เพิ่งทำเสร็จไป เมื่อก่อนมันยัดคานก็เลยเอาเหล็กเอาอะไรมา ตีปีกมา
ที่เรามากินตำส้มตำยำนั่งไง
ใช่
เหล็กเยอะไงพี่
ร้านนี้เขาก็ไปกันหมดเลย
สีหนึ่งสองสาม
วิทยา
อันนี้เป็นบริเวณรอบร้านนะคะ และอันนี้เป็นเจ้าของร้านนะคะ ชุดแดงเนี่ยนะคะ
อันนี้ หัวหน้าคุม
กลุ่มลูกน้อง
ลูกน้องแต่ลูกน้องจะเชื่อหัวหน้าหรือไม่ก็อันต่างหาก
อันนี้เป็นมาดามนะคะ มาดามเจ้าของร้านนะคะ วันนี้สุดสวย
ชุดเซ็กซี่ไหม
วันนี้สวยมาก
สวยไหมเลิศสีแดงแรงฤทธิ์
เลิศ
ดูอะไร
ราศีมาดามจับค่ะ อย่าให้นางได้เต้นคาปูชิโน่เป็นอันขาด
ไม่งั้นสินขาดเลย
สินขาดเลยนะคะ ลาเต้ ลาเต้
ลาเต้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 
ลาเต้ คาปูชิโน
บาเกอร์ชิโน่
่ เอสเปรสโซ่
ฮิตแล้วเดี๋ยวฮิตแรกแรงเลย8 นาทียัง
ร้านอาหารไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือ
ถึง8 นาทียัง5อยู่จัง
แปลกเนาะ
เขาจะเอาออกซิเจนเอาถังเอาอะไรมาแล้วก็ลงมา
ไปเขาไปกันหมดเลยอ่ะ
ไป
เนี่ย ร้านแถวเนี้ย
เดี๋ยวก็มีคนมาเช่า
อันเนี้ยเหมาะเหมาะเนาะ
ไป รถมา
ถ่ายยายนะสวยดิ
ไม่อันกี่นาที
หก
สัมภาษณ์ดัมมี่เลยไปสัมภาษณ์เลย ยูทูบเบอร์สงสัยมึนแล้วว่ะ ถ่ายตัวเองไม่มีความสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ดัมมี่เลยพี่จิ๋ว นะดัมมี่นั่ง
อันนี้เป็นเจ้าของร้านนะคะ
สวัสดีครับ เป็นเจ้าของสถานที่
อ๋อ
แล้วให้คนอื่นมาเช่าครับ
อ๋อเหรอคะเอาให้แบบชัดเจนใช่ไหมอ๋อโอเค
ครับ ไม่ใช่ผมทำเองนะ เมื่อก่อนผมก็ทำเองทำมา10
อืม
กว่าปีตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารเก่าไง
อืม
ตั้งแต่สมัยคาเฟ่
อืมแล้วก็ควบคุมอีกทีนะ
<laughs>
ควบคุมสถานที่
คาเฟ่แล้วก็มาเป็นคาราโอเกะ
อืม
แล้วก็ เขามาเช่าเปิดร้านชำตอนนั้นนะขายของชำนะ แล้วทีนี้มันก็มาเป็นร้านคาราโอเกะอีก
อืมนี่ก็ไอ้เก้าอี้เนี่ยดีจังเลยอ่ะ
ก็ผมทำเองอ่ะผมสั่งทำ
เก้าอี้
ครับมันจะได้บังกันนะยายเวลาเรานั่งไงมันจะได้บังไง
อืม อ๋อเหรอ อ๋อโอ้โหแหม่คิดรอบคอบนะยาย
ไอ้ความคิด
เออ
เป็นยังไงว่าจะได้บัง
อืม
รอบคอบรอบคอบ
ก็พูดไปเลยว่าจะได้จบกันดีๆ
จะได้จบกัน
อุ๊ย แน่นอนนะ
อืม
แน่นอนเลยจบ
มันเล็กไปหรือเปล่าถ้าอย่างนั้น
อุยตายแล้ว
ห้องใครห้องมันเลย
อะไรอ่ะ ใช่จุด
ห้อง VIP ใช่ไหมห้องนี้เลย
จบกันค่ะลงไปลงไปมึนตึบจบค่ะ
โอเคนะคะ
เดี๋ยวยายจะถามดัมมี่ว่าที่บ่อนั้นเอาปลามายัง มาปล่อยยัง
อ่ะจบคลิปเลย
ก็มันมีปลาเรื่อยๆนะยาย
ไม่ปลาที่เอาขึ้นตอนนั้นน่ะดัมมี่เอามาปล่อยหรือยังเอามาเลี้ยงหรือยัง
ปลา อ๋อ ปลามันมีปลาบึกเนาะปลาบึก มันก็ยังเหลืออยู่นะมันยังไม่หมดอ่ะ
เออพี่นึกไม่ออกปลาบึก
ปลาบึก
ปลาบึกก็ตัวใหญ่ไง
นึกไม่ออก
ฮะ
ตัวใหญ่
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่อะจะบอกพี่แดงว่ามันปลาอะไรบ้างพี่ลืมไง
อ่า
ปลาบึกไงปลาบึก
สองคนนี้ก็ไม่มานั่งสักที
ปลาโหลด ปลาขยงมีไหม
เนาะ โอเคยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่า
มีทุกปลานะพี่ ปลานิลปลา
พี่แดงนั่งสิ
ลืมกดไลค์กด
ตะเพียน
ยายเขาจะปิดคลิปนั่งเลย
แชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่
ปิดคลิปปิดคลิปเรื่องอะไร
เอายายยายอย่างนี้ก็ได้ปิดสองคนนี้ก็ได้
ะ